สวัสดีค่ะ พี่น้องตื่นแล้ว อุ้ยผมยุ่ง ยามเช้าแต่เช้าค่ะ เมื่อวานบ่ได้ลงคลิปอย่าเครียดหลาย บ่ต้องจ่ม เมื่อวานข้อยบ่ว่าง สิ ปล่อยรถค่ะมื้อนี้สิไปเติมน้ำมันสิปล่อยรถแล้ว สิพาทีมงานออกไปแล้วค่ะ คอนวอยไปแล้วค่ะมื้อวานก็สิเหลือแต่แดนเซอร์หมอลำนักดนตรีค่ะ ก็สิปล่อยค่ะ แล้วก็สิไปเคลียร์เบาะให้น้องๆ เคลียร์ไว้ซุคันแล้วค่ะรถเพิ่นหัวก็มาเหลืออีกคันหนึ่ง ก็สิพาทีมงาน ไปเจอกันที่ชัยภูมิค่ะบ้านงานค่ะมื้อนี้ ไปค่ะพี่น้อง ค่ะ กำลังไล่ทีมงานขึ้นรถค่ะพี่น้อง หนูหนูขึ้นรถลูกขึ้นรถค่ะ จะไปแล้วนี่ ขึ้นรถกูไปก่อนเด้ หลบค่ะ ขึ้นรถค่ะ
เฮ็ดยังน่ะ
โนอบายมุขนะคะลูก
อ้าว
รถคือสิ่ง เร็วๆขึ้นรถ
โนอบายมุขแต่สมสู่ได้จ้า
ห้ามล้วงกันบนรถนะคะ
นี่คือด่านแรกอะนี่ <laughs> เนี่ยโปนะจ้าด่านแรก
โอ้ยแม่สุมาแล้ว ขึ้นรถค่ะลูก
โอ้
แม่ยัน
เช็คดอกจังสี่
แม่ยันนะขึ้นรถแล้ว
ใส่กระเป๋ากับแชนแนลนะหนู
โอ้ยโอ้ย
เนี่ยกูสอนกระเป๋า
เอวร้อยแม่เอาเพราะข้าวเอว
อีตาเมจู
จอดบ้านคู่เอ๋น้ำได้ค่ะ ไปค่ะพาทีมงานเดินทางเลยค่ะ เจอกันที่ปั๊มนะคะแต่ปราสาทจะจ่ายเงินให้
ตัวเองก็ไปรถคันนี้เหรอ
คนละคัน เขาเย็บ คือทางหลัง รถผู้หญิงออกไปแล้วค่ะพี่น้อง เบิร์ข้างหลังอยู่ เอา แล้วไปรถอะไรนี่
ว้าย
ไปรถอะไร
แม่รถ ส่วนตัว
แล้วปิยพรคนสวยอยู่ไหน
ปิยพรไปเอง
โอเค
โอเค
ว้ายรถจะออกแล้ว
รถจะออกแล้วค่ะ
ปิดเองสิ
รอลูกกันด้วยอย่าเพิ่ง
เด็กได้ เปิดออกเลย
เดี๋ยวบอกกันเนี่ย
เหลือเด็กน้อยอยู่ค่ะ เกียร์เป็นประธานโหลดนอยยูทูบเบอร์สาวนี่ เหยียบมันประทัดโหลด
มาลูกขึ้น
บุษกรไม่ไปด้วยเหรอคะ
เขาไปคันผู้หญิงค่ะคันฉันเขาหัวยาวค่ะ เพราะผมยาวก็จะใส่วิกขึ้นรถผู้หญิงค่ะรถผู้ชาย
เออ บุษกรเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอลูก จอดได้บ้านละกะคือนั่นล่ะเจอกันยุบปั๊มไปเลย
เรื่องมาพากันมาไป
หมดแล้ว ถ้าจะไปฮับซูอยู่หันล่ะแล้วก็จะออกไปเลย ไปแล้วค่ะ การนักดนตรีกับพร้อมไป
ก็เดี๋ยวคุณแจมาลองทั่ว
เอา ถือตบซะบ่
มากำลังศูนย์อยู่เนี่ย
เอาก็ฉันบ่ยกแรกบ่
มามามาบ่ได้ยากหรอก
ฉันอาจจะงง
โอ้ยบ่ได้เกี่ยวกันนะทางนี้พร้อมเสมอเด้อ
ฉันอาจจะงง
นัดจะโมงกับสร้างเธอแล้วเธอหัวจะลงมาฉัน
ฉันมาแต่โดนเหรอหนูฉันตื่นแต่โดนหนูหนู
น้ำไม่ว่านอาบเลย
หนู เธอก็ฉันจะยกแรกเธอมาตีก็ฉันรอบแรกก่อนไหม ไปละพี่น้อง บ่หายกับบ่ได้ค่ะมันต้องตรงเวลาค่ะ บ่งั้นสิเลทกันอยู่จั่งซี้ฮอดค่ำค่ะ มันสิใกล้ๆกับถ้าเที่ยรถติดรถหยังค่ะพี่น้องเพราะว่ามันช่วงเทศกาล ไว้ใจหยังบ่ได้ดอกค่ะถ้าหนูบ่หายก็คือบ่แล้วค่ะมื้อนี้ มันต้องหายค่ะ แดนเซอร์ก็ถูกหายไปแล้วบ่ทันได้พากันอาบน้ำอยู่ไล่ขึ้นรถไปแล้ว ออก9 โมงคือ9 โมงค่ะพี่น้อง อย่าว่าข่อยหายเด้อข่อยบ่ได้หายเด้ มันเป็นเวลาข่อยข่อยก็ต้องนัด ย่างมาแล้ว ออกมาแล้ว ถ้าบ่มีผู้หายแล้วก็สิเหลิง ถือมาหยัง ถ้าว่าหายแล้วก็เหลิงจั่งซี้ล่ะถือก้อนหินมาหยังฉันถามดูถ้าถือก้อนหินมาหยังยกขึ้น
มาทุบปาก เสียมาทุบปากคน
จะขึ้นรถดีๆบ่
มันก็ได้ยินแต่เสียงแว่แว่แว่แท้
เขาตื่นแต่เช้าละแม่เอ้ย
ตื่นแต่มาบ่มีหยังใส่แต่ปากมือบ่ไทย
เอาเพิ่นให้จ้างมาใส่ปากแม่ เอากระฉันบอจักรอบหนึ่งถ้าตกกันกระฉันซะยาย เอากระฉันซะ สิคืนรถกับคืนเด้อ จะให้เฮาด่า
กำลังเตรียมของขึ้นรถครับแต่ว่าอันที่พอไปไหน ไปบ้านสิ ครับเหลืออยู่สองคนครับพระเอกกับพอพญา
เหลือสองคนนี่แหละมาหาอะไรขึ้นรถได้บอกกินค่ะ
จะยาไปหรอก
ได้ฉันจะให้เดินไปนะคะออกรถเลยค่ะ อย่าท้าดิฉันนะคะ
ค่ะ
พอยีรี่กับว่าเหตุให้เพิ่นซาเด้
อะไร
เจ้าของมาสวยพอแห้งแล้ว
อะไรอีก
พอกะทิท่าจะคือกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับขอให้เดินทางปลอดภัยขอบคุณมากครับขอให้
เดี๋ยวไปเจอกันที่ปั๊มค่ะพี่น้องแล้วเขาไปเพื่อนสาวก่อน
ขอให้ครูปอเดินทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะเร็วๆค่ะ พอยีรี่มาเห็นเขาจะเอาซา
ที่ยังอีกมันเกี่ยวยังต้องไป
อ้าว โชเฟอร์ข่อยก็คือส่งข่าวแท้บุ๊
เมื่อเขาก็นี้อยากได้เลย
รถไปแล้วค่ะดูวิ่งค่ะ
คนหนึ่งขนของคนหนึ่ง
รถพ่วงไปแล้วครับจำเป็นพ่วงแล้ว
จมเห็ดหยัง
น้องเรียกอะไรเรียกเจ้าป้าของความคือ
เป็นน้ำคนไรอะไรบ่คองบ่คือ
เอา หนู มันถึงเวลาดิฉันก็ต้องมาเรียกคนขึ้นรถค่ะ
ค่อยทยอย
ไม่ว่านัดเก่าวงออกเที่ยงมันบ่ได้ดอกหนู มันขาบอกไปเองเนี่ยมันบ่เกี่ยวกับข่อยเด้ อย่าจมค่ะ ถ้าจมมาเคลียร์กันเลย
ครับพี่ครับสองคนเขาจะวันนี้ไม่จากแล้ว
ลูกเก็บหลังก็ล่างก็เก็บ เก็บหายกว่านี้
จมเหรอพี่น้อง สูตร โยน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  โยนแล้วพี่น้อง โยนแล้วพี่น้องโยนแล้ว ปานั่งอารมณ์บ่ดีแล้วพี่น้อง ไปเยลี่ไปถอโอ้ยเนาะ
ต้องเปิดไมค์มานะ
แม่นหยัง
ก็เพิ่งตื่นไปเอ้ามีตอดไปไก่มาดิบอสไตเธอสิฉันหิวไก่น้ำกลดรถขั้วนี่
มันเป็นหยังเดี๋ยวนี้คือยากแท้หือ ฉันถือให้ก็ได้
ถือกระถือซอยแม่พอตื่นไป
บ่ทันตื่นเป็นหยังสิไปเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นอยู่จักหน่อยนี่ จะเอาอันหยัง
เดี๋ยวมันไปสืบของตัว
ออกก่อน โทรหาเล่าแค่นั้นล่ะซื้ออีหยังแน่
รถจะไปเติมน้ำมันให้เดิน ติดต่อกันไปได้บ่
ทำไม
รถชุด
รถชุดไม่เกี่ยวค่ะ ออกไปเติมเลยค่ะ ไปรอเลย
นั่นแหละความหมายคือว่าคัน
แล้วทำไมเขาไม่ออกไป
เอาหัวท่านแล้วพี่ชายเขาจะออกไปเดี๋ยวนี้ถามอาจารย์ยุทธอาจารย์ยุทธให้มาถามตัว
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเดินไปบอก
เออ
ถ่ากับชะนีอ้วนอยู่
ซื้อซอยมายิง
โอ้ย ไปถ่าทั้งหมดไป
เออนั่นแหละ
นี่ยากทะบุ เกิดมาอ้วนยากไรถอกยากก่อน
แม่นละสิมาทายดากคนน่ะ หน้าสวยๆนี่คือบ่ทาย
สวยหม่องใดหนู
สิมาทายแต่ดากน่ะบ่มองโอดต้นนั่นบ่
เอกเอกคือรถเอกมันเสียเวลาเพลิน อย่าเบาเล่นนะจ๊ะ ฉันบอกให้รถออกไปคือจบนะ ถ้าไปโรงกาแฟคือว่าบอกแต่ที่แรกอะค่ะ ให้เขาถ่ายอยู่ งานเร็วๆ เกิดมาอ้วนกับยางสายสละ
เอาไปเผื่อแม่ค่ะเขา
ถ้าอยากเจอกันอยุปั๊มไปก่อน ฮอดปั๊มละพี่น้อง โอ้ยลมแรง กำลังเติมน้ำมันค่ะ ให้ทีมงาน เรียบร้อยคือออกไปเลยเดี๋ยวจ่ายเอง กำลังเติมค่ะ ต้องเอากระจกลงอีกต้องว่าเห็นหน้าคน
อยากยังก็ชิม ไปหาเอาน้ำมากินดู
ให้อยู่บ่ ได้ขวดเดียวจ้ะ
ยังค่ะ
เอาน้ำด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวหมูแค้นน้ำ เดี๋ยวหมูสิตายน้ำเฮ็ดหยังพอเลย พี่น้องแฟนเพลงรับได้
ทะเลาะวิวาทนะแค่หาร้อยหนึ่งนะคะ
ตบแม่ออกมา ออกมาสิ
นะฉลองเปิดงานใหม่เนี่ย
เอาสิ มาออกมาเลยฉันพร้อม
แล้วอีหยังนะนะเนี่ย
พอกันไหมคลิปหน้าพี่น้อง อย่าลืมกดติดตาม
ฉันเหยียบเบรกซอยคนขับจนว่าฉันเจ็บ
จะไปเหยียบเห็นอย่างคนขับเขาเจ้าไม่เบรกหม่องเดียว
เบรกกับแม่เบรกกับแม่เหยียบ
บ่เลิศแล้ว
เติมมาดิ
1,500 1,500
ไปแล้ว ไปแล้ว นี่
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง นางไปแล้ว บ๊ายบายซะแล้ว บ่เห็นดอก พ้อกันกับปอคลิปหน้านะคะ อาจจะอยู่งานนะคะพี่น้องนี่ ทีมงานกำลังสิเติมนะคะ
มันอยู่ฝั่งไหน
ไปถามลาว ข่อยบ่รู้ <laughs> ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ข่อยสะล้วนกับอันเด็กปั๊มก่อนค่ะ แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ